สวัสดีครับ หลังจากที่เราเล่น เอ ไอ โดยการสร้างภาพนะครับ หรือว่าสร้างเสียงจาก เอ ไอ นะครับ มาทำสื่อนั่นนี่นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการโคลนนิ่งเสียงของเราได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะเสียงของเราเนี่ยมันเป็นเสียงภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะเขาก็มีมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ แต่สำหรับเสียงภาษาไทยนี่นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันทำได้แล้วนะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาคุยกับ ChatGPT นะครับ เพื่อให้มันสร้างประโยคให้หน่อยนะครับ เพื่อจะเอาไว้อ่านเป็นต้นฉบับนะครับ ให้ เอ ไอ มันจับเสียงเราเนาะนะครับ ผมก็บอกว่าต้องการโคลนนิ่งเสียงตัวเองนะครับ ช่วยสร้างประโยคสำหรับอ่านในเวลา หนึ่ง นาทีให้หน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้สคริปต์มาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็เอาสคริปต์นี้นะครับไปบันทึกเสียงนะครับ โดยใช้โปรแกรม Audacity นี่นะครับ ผมก็บันทึกเสียงไว้แล้วนะครับ ว่าจะพูดว่าอย่างไรก็คือพูดตามสคริปต์นี้แหละนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกเสียงต้นฉบับไว้นะครับ ที่มันเป็นเสียงของเราเองนะครับ ทีนี้การโคลนนิ่งเสียงทำยังไงนะครับ เราก็จะเปิด Google ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไปเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Minimax นะครับ M I N I M A X นะครับ แล้วก็ .io นี่นะครับ minimax io ตรงนี้ก็ได้นี่นะครับ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่ minimax io นะครับ เปิดเข้ามาแบบนี้ครับนี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆเนาะสไลด์ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นะครับ เอาเมาส์มาชี้ด้านบนนี้นะครับ Research นะครับ Research แล้วก็จะเห็น Minimax เอ็ม วัน Speed ศูนย์สอง เอช ดี นะครับ Speed ศูนย์สอง Turbo นะครับ High Low เนาะนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ Speed ศูนย์สอง เอช ดี New ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคลิกเข้าไปที่ try now นะครับ เพื่อจะทำการลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ของเราได้เลยนะครับ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ พอล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ Login Success นะครับ Voice Design here นะครับ ผมก็จะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเมนูด้านซ้ายมือที่ชื่อว่า Voice Clone นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Voice Clone ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปอัปโหลดไฟล์เสียงนะครับ หรือใครไม่ได้อัพไม่ได้อัดเสียงไว้ก่อนหน้านี้ก็มาตรงนี้ Record Audio นะครับ แล้วก็กดบันทึกแล้วก็พูดสดๆตอนนี้ได้เลยนะครับ จะต้องบันทึกยาวนะครับ นะต่ำสุดประมาณ สิบ วิ นะครับ แล้วก็ไม่เกิน หกสิบ วินะครับ ยาวสุดไม่เกิน หกสิบ วิ น้อยสุดไม่เกิน สิบ วินะครับ ให้เราพูดเท่าไหร่ก็ได้ สามสิบ วิ สี่สิบ วิก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ทำการบันทึกไฟล์เสียงไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีการ drop ไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปเอาไฟล์เสียง นะครับ ผมบันทึกเสียงไว้ว่า เอ่อเสียงสำหรับโคลนนิ่งเสียงตัวเองนะครับ ก็กด Open เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับเสียงก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โหลดขึ้นมาเสร็จแล้วลองฟังก่อนก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อครูอภิวัฒน์วันนี้ผมจะมาทดสอบเสียง เพื่อใช้ในการสร้างเสียงด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ
อ่าอันนี้คือเสียงที่ผมอ่านบันทึกไว้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้เสียงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้มาตั้งชื่อตัวนี้ว่าเสียงนี้เราจะตั้งชื่อเสียงว่าอะไรนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ เป็นเสียงครูอภิวัฒน์นะครับ นี่เป็นเสียงครูอภิวัฒน์นะครับ จากนั้น step สามครับ language selection นะครับ ให้เราคลิกลงไปนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ หมุนลูกกลิ้งเมาส์เรานะครับ ไปหาตัวไทย T นะครับนี่ T H A I แล้วก็คลิกครับนี่นะครับ language select เป็นไทยนะครับ จากนั้นติ๊กตรงนี้ครับ I confirm that I have ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม convert ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วรอให้นะครับ มันประมวลผลเสียงเราสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเมื่อได้เสียงออกมาแล้วนะครับ ใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันครับ ตอนนี้กำลัง convert เสียงเราอยู่นะครับ ตอนทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้นะครับ
Hello, I'm delighted to assist you with our voice services. Choose a voice that resonates with you and let's begin our creative audio journey together.
โอ้โหนะครับ เป็นเสียงครูอภิวัฒน์ภาษาอังกฤษเลยเมื่อกี้นะครับ สามารถที่จะกดฟังตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอาข้อความตรงนี้นะครับ มาเป็นตัวอ่านให้กันแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมจะเอาข้อความนี้ คลิกขวาคัดลอกมาครับ ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็ไปคัดลอกมานะครับ จากนั้นนะครับนี่คือเสียงที่เราจะใช้ก็กด use ตรงนี้นะครับ กด use ว่าเราจะใช้เสียงอภิวัฒน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปตรงนี้ Ctrl V นะครับ หรือใครจะใช้วิธีการพิมพ์เสียงตัวเองลงไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสวัสดีผมชื่อนะครับ อภิวัฒน์นะครับ อย่างนี้นะผมจะให้มันอ่านตามนี้นะครับใช้มันอ่านตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ emotion น้ำเสียงนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ให้มัน สร้างเสียงอัตโนมัติ น้ำเสียงอัตโนมัติ หรือเอาแบบเสียงที่มีความสุข หรืออ่านแบบเศร้าๆนะครับ หรืออ่านแบบ angry นะครับ เซอร์ไพรส์นะครับ ประหลาดใจนะครับ อ่านแบบ ธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น auto ก็แล้วกันนะครับ speed นะครับ จะให้มันอ่านเร็วอ่านช้านะครับ speed ปกติก็คือหนึ่งนะครับ pitch ก็เป็นศูนย์ก็คือเสียงเราปกติ นะครับ ถ้า เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็จะเป็นเสียง คนแก่เสียงเด็กอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้น volume ก็หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นค่า default ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ค่าตามนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ generate หนึ่งครั้งครับ เพื่อให้มันวิเคราะห์ข้อความนี้แล้วอ่านเป็นเสียงครูอภิวัฒน์ออกมานะครับ แป๊บเดียว
สวัสดีครับ ผมชื่ออภิวัฒน์ วันนี้ผมจะมาทดสอบเสียง เพื่อใช้ในการสร้างเสียงด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เสียงของผมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และผมหวังว่า เอ ไอ จะสามารถจับน้ำเสียง ลักษณะการพูด และจังหวะได้อย่างถูกต้อง ฝนตกปรอยๆ ลมพัดเบาๆ ทำให้บรรยากาศเย็นสบาย ผมชอบนั่งจิบกาแฟ อ่านหนังสือเงียบๆในตอนเช้า
นี่แหละนะครับก็คือเสียงของเรานะครับที่เราทำการโคลนนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิมพ์ข้อความอะไรลงไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นเสียงของเราอ่านออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะเอาไปใช้งานเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงไปใช้นะครับทำสื่อทำ ผลงานอะไรตามที่เราต้องการได้เลย ก็จะเป็นเสียงของเราจากการโคลนนิ่งนั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ